สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ปลาดุกมาสี่ตัวนะครับ วันนี้ครัวขาดเหลือของเราก็จะมาทำผัดเผ็ดนะครับ ก่อนอื่นก็ไปทำชิ้นก่อนนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ได้กะเพราจากป่านะครับ เช่นเคยนะครับ เก็บมาจากป่าเลยนะครับ เครื่องปรุงเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตะไคร้แล้วก็พริกแกงนะครับ ใบมะกรูดนะครับ ก็มาเริ่มทำกันเลยครับเพื่อนๆ ก็จะเอาพริกแกงเข้าไปผัดให้หอมก่อนนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะเอาใบตะไคร้ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เวลาเรากินให้รสสัมผัสที่ดีนะครับ จะไม่คาวนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็เอาปลาของเราใส่เข้าไปเลยนะครับ พอมันหอมนะครับ วันนี้ก็ผัดค่อนข้างเยอะนะครับ ปลาก็ค่อนข้างตัวใหญ่ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างผัดยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็ผัดเข้าไปให้หอมนะครับเพื่อนๆ ก็คนไปเรื่อยๆครับ เราก็จะเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดนะครับ ตอนนี้ก็กลิ่นหอมมากเลยนะครับเพื่อนๆ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำนะครับ เพื่อให้ปลาสุกให้ทั่วถึงกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะใส่น้ำเยอะหน่อยนะครับ เพื่อจะได้สุกแบบทั่วนะครับ ก็ปลาค่อนข้างตัวใหญ่ครับเพื่อนๆ ก็สี่ตัวด้วยก็ค่อนข้างเยอะ <laughs> เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสด้วย น้ำตาลนะครับ แล้วก็ผงชูรสผงปรุงรสนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ จะเล็กจะน้อยก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำปลาเขย่าเข้าไปนะครับ เพิ่มเพิ่มความหอมนะครับ วันนี้ก็ใส่น้ำเยอะนะครับ เราก็จะเอาให้น้ำมีรสชาติเหนียวข้นนะครับ ก็จะเติมน้ำมันหอยลงไปนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสชาติตามใจนะครับ ถ้าอ่อนเค็มแล้วก็เติมเค็มนะครับ หรือว่าจะเพิ่มหวานก็สุดแล้วแต่จะชอบนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ดูเนื้อปลาของเราสุกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะสุกช้ายากหน่อยนะครับ วันนี้ก็ใช้เตาฟืนครับ เสร็จแล้วเราก็เพิ่มสีสันด้วยพริก หั่นลงไปนะครับ จากนั้นก็ใส่ใบกะเพราก็เป็นวันอันเสร็จครับ อาหารบ้านๆง่ายๆครับ ผัดแบบง่ายๆ แต่อร่อยเหลือเชื่อครับ จะทานเป็นกับข้าวหรือจะทานเป็นกับแกล้มก็อร่อยเหมือนกันครับเพื่อนๆ หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ น่าทานมากครับ เป็นอาหารบ้านๆง่ายๆนะครับ มาครับเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันครับ อร่อยครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ